ครับในช่วงของ5นาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ได้เงินปันผลไหมเนี่ย
ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมัธยมนะประชุมตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนครูเราได้
นะครับผม
มีความสุขกับงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วกันนะครับ Merry Christmas และก็ Happy New Year สำหรับทุกท่านกันแล้วกันโดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษาก็มัธยมศึกษาก็ดีหรือสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดก็ดีนะครับก็ให้ได้เงินและก็ใช้เงินส่งท้ายปีเก่าอย่างมีความสุขกันแล้วกันนะครับทีมของสมพงษ์อุมาวันต้องกราบขอบพระคุณทางท่านดร.เจริญพรคำจารย์นะครับที่ได้เข้ารายการแทนเมื่อวันศุกร์นะครับเนื่องจากว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเวลา 2 นาฬิกาของคืนวันที่ 22นะได้ฤกษ์งามยามดีนะครับก็ได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และ Merry Christmas ที่ต่างประเทศนะครับสปปล.ก็คือวังเวียงนะครับนะก็นำทีมโดยท่านประธานโตโยต้านะครับท่านสุเทพนามประกายป๋าใหญ่เราก็ไปเป็นกำลังใจและไปดูน้องๆนะครับสนุกสนานกันนะครับท่านทะเทวินตติยรัตน์พร้อมกับพี่ใหญ่อันนี้ก็ประธานกกต.นครพนมก็ไปเป็นที่อบอุ่นให้น้องๆเช่นกันนะครับพันตำรวจโทประดิษฐ์หินเทาจากขอนแก่นนะครับและก็พันตำรวจโทสมานกิจสมพงษ์อันนี้ก็ไปเป็นกำลังใจและก็สนุกสนานกันอบอุ่นครับในทีมปิยะ14นะครับปิยะ14กลุ่มฮักแพงแบ่งปันนำโดยเฟื่องฟ้านามประกายสมพงษ์อุมาวันสุคนอ้วนแก้วจำรัดเซนนินประภัยรัตน์เรืองสิรินะครับคุณครูดวงใจอุมาวันคุณครูขวัญเรียมเหล่านี้นะครับรวมแล้ว38ชีวิตครับกลับมาแล้วเมื่อคืนนี้ประมาณ6 ทุ่มถึงนครพนมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไปสร้างความอบอุ่นและส่งท้ายปีเก่ามีแต่รอยยิ้มตลอดไปนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่เราไปพักผ่อนหย่อนใจกลับขึ้นมานะครับมาฟังข่าวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะไปทำงานที่กรุงเทพมหานครนะครับคงไม่ซ้ำกับท่านเจริญพรนะครับก็คือเนื่องจากว่าทาง สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครหรือกก.นะครับจะมีการรับสมัครสอบบรรจุข้าราชการนะครับจำนวน304อัตรานะครับซึ่งใน304อัตรานี้ก็แบ่งเป็นประเภททั่วไประดับปฏิบัติงานนะครับตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขปฏิบัติงานอีก32อัตราช่างโยธาปฏิบัติงาน50อัตราช่างพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ200อัตราและก็นักวิชาการทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ12อัตรา นักพัฒนาสังคมปฏิบัติการอีก10อัตรานะครับโดยเริ่มสมัครตั้งแต่บัดนี้ จนถึงวันที่6มกราคม2560นะครับก็สนใจติดต่อได้ที่กลุ่ม กองสรรหาบุคคลสำนักงานกก.นะครับกก.ก็คือสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานครชั้น5ศาลากลางศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้านะครับหรือจะติดต่อไปที่ โทรศัพท์นะครับ 022256894 ต่อ 1168 อันนี้ก็คือเรื่องของการสมัครงานนะครับหลายท่านสอบถามกันมาเหลือเกินว่าตัวแทนทำไมไม่อ่านให้ฟังบ้างว่าตัวแทนที่จะไปทำการแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในระดับประเทศครั้งที่ 66 ปี 2559 ที่เมืองทองธานีนั้นมีใครบ้างที่ได้ไปในส่วนนี้วันนี้เอาในส่วนของเขตหนึ่งเดิมนะครับที่สังกัดสพม.ก่อนกันและกันก็มีด้วยกัน6โรงนะครับมีเรนูนครวิทยานุกูลนาแก่สามัคคีวิทยานาถรพัฒนาปิยะคำเตยธาตุพนมและนพวนะครับเรนูนครไปในเรื่องใดก็คือเรื่องของการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ม.ต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนไปก็คือเรนูนครวิทยานุกูลนะครับการแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนานอันนี้ได้100 คะแนนเต็มนะครับเหรียญทองจากระดับภาคนะครับไปทำการแข่งขันในระดับประเทศก็คือโรงเรียนนาแก่สามัคคีวิทยานะครับนะแล้วก็เรื่องของการแข่งขันแอโรบิกเต้นอย่างสวยงามออกกำลังกายเป็นระบบเป็นระเบียบในต้องยกให้ทางโรงเรียนนาทรพัฒนาของท่านชัยนาถสิรินุมาศนะครับเรื่องการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษาม.ต้นนะครับก็ได้แก่โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับการวาดภาพระบายสีนะก็คือโรงเรียนนาแก่สามัคคีวิทยาการแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชายม.ต้นนะครับก็ได้แก่โรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลนะครับทั้งม.ต้นและม.ปลายเลยนะครับเรื่องของการแข่งขันระบำมาตรฐานอันนี้ต้องยกให้ทางปิยะมหาราชลัยของท่านอาจารย์ประการโดยท่านสิริชัยไตรราชนะครับก็คือ การแข่งขันระบำมาตรฐานม.ต้นม.ปลายอันนี้ก็โรงเรียนปิยะมหาราชลัยการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์นะครับก็โรงเรียนปิยะมหาราชลัยเรื่องของการพูดสุนทรพจน์ภาษาญี่ปุ่นก็เป็นของปิยะมหาราชลัยนะครับการพูดสุนทรพจน์ภาษาเกาหลีเป็นเรนูนครวิทยานุกูลนะครับการพูดเพื่ออาชีพภาษาจีนก็ปิยะมหาราชลัยนะครับละครสั้นภาษาจีนก็ปิยะมหาราชลัยละครสั้นภาษาญี่ปุ่นก็ปิยะมหาราชลัยอีกแล้วครับท่านนะครับโรงเรียนคำเตยอุปถัมภ์โดยท่านผู้อำนวยการพนมศักดิ์ชัยธงยศก็มีโอกาสไปอยู่ระดับชาติเหมือนกันก็คือเรื่องการแข่งขันการจัดการค่ายพักแรมม.ต้นนะครับก็คำเตยอุปถัมภ์นะครับเรื่องของการประกวดยุวบรรลักษ์ส่งเสริมการอ่านม.ต้นก็คือโรงเรียนธาตุพนมนะครับธาตุพนมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการแข่งขันการสร้างเว็บเพจนะครับเว็บเพจประเภท web editor นะครับม.ปลายก็ได้ไปเป็นตัวแทนเหมือนกันยินดีกับท่านประหยัดวังวอดนะครับที่ได้เข้าทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาครับท่านเอาแค่นี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมครับถ้ายังไงยังไงแล้วเราก็ในช่วงปีใหม่นี้ครับเรามาระวังในการขับขี่ด้วยนะฮะแต่เพื่อให้เกิดความ มั่นใจและมี เขาเรียกอะไรมีหลักประกันเวลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยนะ ผมอยากแนะนำท่านทำประกันภัยแต่ทำกับใครนะครับ นำสินประกันภัยดีที่สุดครับ